สวัสดีท่านทุกคนนะครับอยู่กับผมนะครับ Dad a Dog วันนี้เราอยู่กับในเกม Ark Survival Evolved นะครับวันนี้ไม่ต้องตกใจไปนะครับทำไมผมดูแปลกๆก็มันเป็น skin ใหม่มานะครับ <laughs> ผมหายจากไข้ ของไอตัวปิงแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ศพที่อยู่ในน้ำผมก็มีไข้ผมไม่กล้าไปเลย ตอนนี้ผมหายเสร็จแล้วตาผมเลยแบบแจ่มแจ้งนะครับเราต้องทำไง อ่ะ นี่ครับแล้วผมโอ้ นี่ครับ ทางลงฉุกเฉินของผม แล้วก็นี่ ไอ้นี่ที่ขึ้นนกนะครับแล้วก็จะเอานกมาเจาะตรงนี้พอเรารีบไปแล้วก็รีบไปตรงนี้เลยแล้วก็นี่นะครับก็ <coughs> เดี๋ยวผมพาไปดูข้างล่าง นี่ก็เป็นบ้านผมนะครับวันนี้ เรา จะมาบอกว่าเราจะมาทำอาน T-Rex กันนะครับ อาน T-Rex เนี่ยก็จะมีวัตถุดิบ แบบนี้นะครับ ต้องใช้อะไรมั่งปึ๊บ แรเดียน นี่ครับอาน T-Rex ต้องใช้เหล็ก50อัน แล้วก็ ไฟเบอร์200อันแล้วก็ ไฮเนื้อหนังอะ ใช้300อัน380อันแต่ผมมี400นะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังเผาเหล็กอยู่นะครับ นี่ครับเหล็ก ฟาร์มดีที่สุดนะครับ ไปจับแองกิโลมาครับแล้วเอาแองกิโลไปฟาดเหล็กให้หมดเลยนะครับ แล้วคุณก็จะได้เหล็กที่ดีมาครับเหล็กผมจะบอกก่อนนะครับ2ก้อนต่อ1เหล็กนะครับ จำไว้นะครับ skill มันไม่ได้มีแค่คลิกขวานะครับคลิกขวาจะเป็นการเก็บ ไฟเบอร์นะครับถ้าคลิกซ้ายดูนะครับ นี่ครับแล้วก็จะได้พวกนี้มานะครับ พอเก็บทีนึงนะครับคุณลองมาดูกระเป๋าของ วิธีดูกระเป๋าของไดโนเสาร์นะครับต้องกด F นะครับ นี่นะครับคุณก็จะเห็นว่ามันฟาร์มได้ดีมาก ดูสิครับทุกคน เจ้าดอกเนี้ยหายากอยู่เหมือนกันนะครับพอกินแล้วมันช่วย เพิ่มค่าอาหาร 17% นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเม็ดอันนี้ไปปลูกนะครับท่านผู้ชมครับช่วยคอมเมนต์มาหน่อยได้ไหมครับว่าเม็ดอันไหนเป็นเม็ดในการปลูกแครอทนะครับ ไปทำที่ขี่ T-Rex เราจะได้ขี่กันแล้ว เป็นครั้งแรกที่ผมได้ขี่ T-Rex นั่นแหละ ไป เอายาอันนี้เข้าไป T-Rex ขี่ได้แล้ว มาขี่ T-Rex กันครับ เอาแล้วครับ ปองเปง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  โห ก็ครับนานเอาเรื่องอยู่ มา วันนี้แหละจะได้ขี่ T-Rex เที่ยงแล้ว ใช่เที่ยง ไป เดี๋ยวเราใส่ไอ้ นั่นให้อันเลย อ่ะ เรียบร้อย โอ้โหดูครับโอ้โหโคตรใหญ่เลยครับทุกคน ที่ขี่ T-Rex เนี่ย โคตรใหญ่เลย โอเคเดี๋ยวเราไป ขับ T-Rex กัน ตัวใหญ่ๆตัวเราโคตรเล็กเลย กี่มันคืออะไร พอเราเสร็จแล้วสัตว์ก็กลัว แต่ stamina มันน้อยมากเลยนะทุกคน แต่มันตีแรงด้วยครับ ตาย ไม่ตายยังไม่ตาย ค่ะตายไป ปุ๊บ up level ไอ้นี่ก่อน stamina มันน้อยนะครับ stamina เยอะๆไปเลย ปุ๊บ ฆ่า เข้ามาเลยวะ ฆ่า ตาย ปะเอาไปออกไปเดินเล่นกันดีกว่าทุกคน stamina มันก็ลดเร็วอยู่นะ เพราะ T-Rex เนี่ยมันเป็นตัวที่ stamina ลดเร็วเอาเรื่องอยู่ เฮ้ยแล้วมาได้ไงเนี่ย มาจากไหนเนาะ แป๊บนึงนะทุกคน มาละ time to run เราก็ต้องรี แต่ไอตัวนั้นนะครับผมขอดูแป๊บ ก็โหเลเวล คาโน อัลฟา คาโนเลเวล6เลเวล6เนี่ยมันจะเลือดมันจะ damage เท่าไหร่วะ แป๊บต้อง up damage เจ้าตัวนี้ก่อน ก็ตีเอาเรื่องอยู่นะตัวนี้ ตีแรงอยู่ ไม่เอาเดี๋ยวลูก แต่ไอตัวเนี้ยมันรู้สึกว่ามันกินศพช้ามากเลยนะครับทุกคน ลองดูสิ <laughs> แรปเตอร์ไปกินด้วยเลย ไปต่อกัน สู้บอนโต้ด้วย ตัวนี้สู้ได้บอนโต้ต้องสู้ได้วะ เร็ว บอลโต้ ข้าจะสู้กับเจ้า ข้าจะสู้กับเจ้าแน่นอน แต่แล้วมันมาเวลเท่าไหร่ ดูแป๊บ เวล
8
8พอสู้ได้นะ สู้ได้สู้ได้สู้ได้ครับสู้ได้ โอเคข้าจะปลดทางครับ คนมันโหดคนมันโหด คนมันโหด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 ตาย ดาวเลยนะครับบอนโต้เรา โอเคเราเอาของออก เล็กเราลุก เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย ตายตาย จะหนีไปไหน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  ดิบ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  ดิบ กลายเป็นศพนกไปนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้เราทำต่อไปด้วยครับ สำหรับวันนี้ทีเล็กกับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ